สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นตามเคยนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของกันจอมพลังตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะโอ้ยคลากระสังแล้วนะครับท่านผู้ชมมันเริ่มแขวนอยู่บนเส้นได้ขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านโดยตอนนี้ก็ได้ออกมาประกาศนะเนี่ยยุติก่อนไว้ให้หยุดการช่วยเหลือชาวบ้านชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเป็นคนดีมันเหนื่อยแบบนี้วะเนี่ยแล้ววันนี้ใครอยากจะเป็นคนดีมันก็เป็นคนดีกันอยู่แล้วหรือเปล่าว่ามีใครมาบอกเปล่าว่านี่เฮ้ยกูเป็นคนไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้สำหรับประชากรทั้งหลายเพราะที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มมีเรื่องงอกอีกแล้วนะเนี่ยสำหรับโซเชียลถล่มเดือดเนี่ยชาวเน็ตตั้งคำถามทำไมบางคนช่วยสังคมเอ๋ยแต่ทำไมมันรวยขึ้นทุกปีทั้งที่ประกาศขาดทุนตลอดอะไรประมาณนี้ครับท่านบ้างก็โยงไปเรื่องนั้นบ้างก็โยงไปตรงนี้บ้างก็โยงมาที่โอ้ยทำไมมีรถหรูขับอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากมูลนิธิไม่ใช่ของเขาครับท่านณวัฒน์อิสระไกรศีลนั้นเนี่ยก็เดือดนะครับท่านผู้ชมโผล่ไปครับท่านแต่ว่าเป็นกระแสสวนออกมานะเนี่ยโผล่ไปทวงเงินว่าเฮ้ยห้าหมื่นบาทของฉันอยู่ที่ใดนะเนี่ยเอาคืนมาอย่างไวได้ไหมนะเนี่ยกันจอมพลังก็ โอ้ยทั้งเห็นด้วยกับณวัฒน์นะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกเนี่ยไม่เห็นด้วยว่าเฮ้ยบริจาคไปแล้วขอคืนเนี่ยมีด้วยเหรอเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ยังวุ่นไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ครับท่านเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยวันนี้อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วครับท่านตอนนี้นะเนี่ยธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เป็นพิธีงานเอ้ยอะไรวะเนี่ยประธานงานแต่งนะครับท่านผู้ชมขึ้นไปปราศัยโอภาปราศัยงานแต่งจอมพลังกันจอมพลังนะครับท่านหลังจากนั้นก็เฮ้ยความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปขึ้นทุกทีนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าดีขึ้นบ้างก็บอกแย่ลงนำพามาถึงวันนี้เว้ยเฮ้ยธรรมนัสน่าจะชิ่งแล้วบอกไม่รู้เรื่องปมมูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยฟาดกับกันจอมพลังเนี่ยมันเหมือนเป็นมือใหม่ทำอะไรไม่ค่อยคิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สุดแท้แต่ครับท่านแต่ที่แน่ๆมาแล้วเว้ยเฮ้ยเท้งณัฐพงษ์นะครับท่านผู้ชมเท้งครับท่านเท้งช่วยชาวไทยแบบสบตานะเนี่ยออกมาแล้วเว้ยเฮ้ยพรรคส้มจะไม่ทนอีกต่อไปบอกเนี่ยรัฐบาลอนุทินเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติยังไม่ทำการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์นะเนี่ยเบาไปแล้วก็ช้าไปอยู่แบบนี้หึ่มเตรียมซักฟอกรัฐบาลแน่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติแก้รัฐธรรมนูญล่มนี้เตรียมยื่นซักฟอกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมยื่นซักฟอกมาหลายทีแล้วครับท่านที่ผมได้ยินมานะเนี่ยตั้งแต่เมื่อเดือนสองเดือนก่อนเนี่ยเขาโหวตยกมือนะครับท่านผู้ชมยกมือเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ท้อถอยหรือเปล่าว่าใช่ครับท่านแล้วก็เติมเข้าไปด้วยนะเนี่ยยกมือโหวตอนุทินเป็นนายกครับท่านนำพามาถึงนะเนี่ยนายกตั้งเออเท้งตั้งนายกสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้านายกตั้งธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้ามีการขยับเป้านะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ขยับเป้าว่าทองจะพุ่งไปตรงไหนตรงไหนครับท่านกี่พันเหรียญก็สุดแท้แต่เฮ้ยพรรคประชาชนออกมาแล้วทีหนึ่งเว้ยเฮ้ยเท้งตั้งเป้าสองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมจำนวนสสตอนนี้เพิ่มจำนวนอีกเล็กน้อยถึงปานกลางเท้งมาแล้วครับท่านตั้งเป้าไว้เฮ้ยตอนนี้พรรคประชาชนนั้นเนี่ยจะกวาดสสเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเขต สองห้าสามห้า สามร้อยห้าสิบคนถ้าเกิดรวมกับของเก่าเฮ้ยหรือมันรวมยังวะแล้วก็เชื่อรถแมพเนี่ยยุบสภารัฐบาลบริหารจัดการได้นะครับท่านผู้ชมแหมมันต้องจัดการได้อยู่แล้วสิว่าเฮ้ยกูสาดโหวตไปกับมือถ้าบอกว่าไม่ได้คนก็ถามอีกเอาแล้วมึงโหวตไปทำไมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ก็เตรียมเอ้ยที่นั่งเผื่อได้นะครับท่านผู้ชมแหมจะไม่มีที่นั่งอื่นแล้วเฮ้ยไอคนทำป้ายฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มไอทำป้ายเนี่ยติดในพรรคนั้นพรรคนี้นะครับท่านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านอะไรตรงนี้ในสภาเนี่ยต้องเตรียมไว้นะเว้ยเฮ้ยมาตราส่วนแต่มึงอย่าเพิ่งทำก่อนนะถามทำไมจ้าเดี๋ยวได้ทำฟรีแล้วก็ชิบหายวายป่วนนะครับท่านผู้ชมเอาสามร้อยห้าสิบที่ก็ขอให้พี่สมหวังดังใจนะครับท่านผู้ชมสมใจดังปรารถนาครับท่าน เออใช่ใช่เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ยเนี่ยหลังจากอนุทินเดือดว่าเฮ้ยแม่งเอ้ยมีคนมาบอกว่ากูแล้วก็เนนะเนี่ยหนูเนถามหนูเนไหนวะเนี่ยไม่รู้ว่าหนูอนุทินแล้วก็เนวินหรือเปล่ามันไปเกี่ยวกับแก๊งสแกมมงสแกมเมอร์ได้อย่างไรนะเนี่ยอนุทินเดือดไม่ทนแล้วเว้ยเฮ้ยข่าวสดส่งเข้าประกวดอนุทินไม่ทนอีกต่อไปซัดแรงเนี่ยคนโยงหนูเนโอ้ยเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยสแกมเมอร์แล้วก็ปกป้องวรพักษ์อ๋อที่มันออกจากรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วก็เหน็บไอ้รัชนกเนี่ยวิจารณ์ธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมนี่ปกป้องกันแล้วนะครับท่านผู้ชมปกป้องใครวะเนี่ยปกป้องธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมแม่ เออซัดแรงคนโยงหนูเนเอี่ยวสแกมเมอร์ แล้วก็ไอ้รัฐมนตรีช่วยคลังนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่มีความผิดนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์สดใสนะครับท่านผู้ชมแล้วมันลาออกทำไมวะ เอี่ยวสแกมเมอร์ได้อย่างไรไม่มีเอี่ยวนะเนี่ยมาคนโยงเออมาโยงอนุทินมาโยงเนวินได้อย่างไรคุยโวรัฐบาลนี้สอนถอนสัญชาติแล้วก็ยึดทรัพย์บอกไอ้รัชนกเนี่ยวิจารณ์ธรรมนัสนั่งปราบค้ามนุษย์ให้เขา ให้ได้เข้ามาทำเองอะไรวะ โอ้ยห้ามวิจารณ์นะครับท่านผู้ชมชื่นชมได้อย่างเดียวสงสัยครับท่านก็เป็นโฉมหน้าของอนุทินนะครับท่านผู้ชม ผมยังนั่งนึกอยู่เลยมันจะเอากระแสมาจากไหนวะเนี่ยพวกอนุทินก็บอกกระแสดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมกระแสดีไม่มีอู้ครับท่านเออ อันนี้มันเป็นพรรคไม่ใช่พรรคกระแสว่ะ จริงพรรคแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยบางคนถามผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านก็ข้ามผ่านมันไปโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยมีการโยงนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีการเปิดชื่อนะเนี่ยของบิ๊กโจ๊กเฮ้ยมันจะมีอยู่คนคนหนึ่งนะเนี่ยถามใครวะเนี่ยรับแก๊งเอ้ยไม่ใช่รับแก๊งสิวะรับเงินแก๊งสแกมเมอร์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันเป็นสสอยู่นะเนี่ยในรัฐบาลเอ้ยไม่ใช่ในรัฐบาลสิวะในสภานะครับท่านผู้ชมไต่เต้าจากการเป็น ตำแหน่งเล็กๆอบจอบจอะไรมาก่อนชอช้างชอช้างแรกผมนึกถึงใครวะ ยอมรับนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใช่ใช่ช้างนั้นไหมวะเฮ้ยชอช้างเนี่ยที่พ่ออย่างนั้นพ่ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพ่อจุดจุดเฮ้ยพ่อจุดจุดอย่างนั้นอืมก็โยงไปที่ชาดานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสุดท้ายไม่น่าใช่เว้ยไม่น่าเกี่ยวนะครับท่านผมเลยเอามาพูดชื่อได้วันนี้เพราะไม่ได้ไม่น่าเกี่ยวกับชาดาชาดาคอเอียงไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านะเนี่ยไม่รู้แต่ไม่น่าจะเกี่ยวรู้สึกว่าเป็นชอช้างภาคใต้ว่ะไม่ ชัยชนกนี่ก็ไม่ใช่เออชอช้างภาคใต้เนี่ยมีใครบ้างวะเนี่ยก็ตามไปสืบดูได้นะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเอี่ยวกับการอะไรอะแก๊งสแกมมุ่งสแกมเมอร์ครับท่านก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ดีที่สุดครับท่านดีกว่าทุกพรรคนะเนี่ยยิ่งกว่าเป๊ปซี่กันเลยทีเดียวครับท่านโดยมาอีกแล้วประชาธิปัตย์ครับท่านโวเหนือกว่าทุกพรรคอีกแล้วนะเนี่ย เรื่องแผนเศรษฐกิจเหนือกว่าใครนะเนี่ยไม่ต้องห่วงไปประชาธิปัตย์มีทางออกครับท่านเดี๋ยวเตรียมจะเสนอพิมพ์เขียวนะเนี่ยแม้แต่คนละครึ่งอะไรเนี่ยก็อาจจะสู้ไม่ได้เพราะอันนั้นเป็นกระตุ้นระยะสั้นของเราอาจจะเป็นระยะยาวนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยอาจจะมีหนาวครับท่านภูมิใจไทยอาจจะมีไหวหวั่นนะเนี่ยพรรคประชาชนล่ะจ้าอาจที่จะต้องปวดเสียนเวียนก้าวไว้เพราะประชาธิปัตย์จะกลับมาทวงบัลลังก์นะครับท่านผู้ชมผมก็เห็น มีคนเชื่อด้วยว่าสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้าคนก็ไปชื่นชมกันเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมแบบนี้สิเว้ยให้ประชาธิปัตย์ของฉันนะเนี่ยหวังวันกลับมาเฟื่องฟูครับท่าน เอ้ยเออว่ะตอนนี้มันมีคนเชื่ออะไรง่ายๆนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเมื่อวานเห็นกันจอมพลังครับท่านแล้วก็คนก็เอาภาพมาโพสต์นะเนี่ยแล้วก็บอกให้กำลังใจกันจอมพลังหน่อยค่ะแล้วก็ให้เขียนว่ายส อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็นอนหนูนะครับท่านผู้ชมอักษรย่อสี่ตัวครับท่านเป็นแฮชแท็กคนก็ไปเขียนกันเต็มเลยว่ะผมก็นั่งนึกในใจเฮ้ยมันเป็นหน้าม้าเปล่าวะเข้าไปดูโปรไฟล์เฮ้ยชิบหายไม่เป็นคนจริงๆนะครับท่านผู้ชม ทำไมมันจูงง่ายแบบนี้วะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมมันโอลวนโอลเวงครับท่านทำกลางม็อบนะครับท่านผู้ชมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ครับท่านจากไปอย่างเงียบๆนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเห็นก็นึกว่ามีคนเหมือนกับคนจะมาทวงสิทธิ์คนละครึ่งนะครับท่านหลังจากที่โผล่ไปตรงนั้นโผล่ไปตรงนี้นะเนี่ยจี้อนุทินไว้เฮ้ยห้ามอะไร เจ บี ซี กับขมุงกับเขมรครับท่าน อืมไม่ละจตุพรปลุกอนุทินนะเนี่ยตื่นเร่งปราบแก๊งสแกมเมอร์เดินหน้าจัดการพวกใช้ไทยฟอกเงินแหมเป็นที่น่าสงสัยเว้ยเฮ้ยแล้วก็อยากรู้นะครับท่านผู้ชมว่าคนที่บิ๊กโจ๊กบอกออกมานี่คือใครนะครับท่านเนี่ยเป็นสสนะครับท่านผู้ชมไต่เต้ามาจาก การเมืองท้องถิ่นตอนนี้ก็ยังเป็นสสอยู่นะครับท่านรับเงินสแกมเมอร์เนี่ยวันละเป็นสิบล้านกันเลยทีเดียวอักษรย่อชอช้างนะครับท่านผู้ชมคนก็ไปสืบกันมาบอกว่าน่าจะอยู่ภาคใต้ทีนี้ภาคใต้เหลือใครวะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะชัยเปล่าวะ ชัยที่ไม่ใช่ชนกอ่ะเออเออเว้ยนึกไม่ออกว่ะใครนึกออกก็พิมพ์บอกไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านตอนนี้เว้ยเฮ้ยเปิดชื่อเลยดีไหมนะเนี่ยชื่อสสที่บิ๊กโจ๊กบอกประกาศอักษรย่อชอช้างรับเงินสแกมเมอร์คเมอร์รับเงินแล้วยังไงต่อจ้ารับเงินแล้วก็มาหลอกคนไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามต่อไปครับท่านแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าทำท่าทำทางว่าจะเปิดซักฟอกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมัยประชุมหน้าเปิดขึ้นมาครับท่านเตรียมจะซักฟอกนะเนี่ยในขณะที่เท้งก็เตรียมนะครับท่านผู้ชมเตรียมขู่ไว้ให้อนุทินเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเจอดีนะเนี่ยเตรียมเจอดียังไงวะเตรียมเจออภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะครับท่านผู้ชมหนึ่งห้าหนึ่งครับท่านเออเขาจะเอามาขู่อยู่ล่ำไปนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตคนใหม่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มเจอปั่นกระแสครับท่านว่าเป็นหลานสุริยะนั่นเนี่ยแต่ผมว่าไม่ใช่ว่ะบอกว่าเป็นคนนี้พวกงง ที่เป็นได้น่าจะจาตุรนต์ถ้าเกิดคนนี้เป็นก็ปงปิดพรรคทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชมอืม ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าหรือไม่ดีแต่พอเห็นแล้วรู้เลยรู้เลยว่าอะไรจ๊ะรู้เลยว่าไม่มีกระแสนะครับท่านผู้ชม เพียงผ่านมาได้ครับท่านแล้วก็ผ่านไปนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะก็ข้ามผ่านมันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วคุณหญิงสุดารัตน์ล่ะจ๊ะสุดารัตน์ดีกว่าใครนะครับท่านผู้ชมใครๆก็ใช้ iPhone ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมมันนึกคล้องกันพอดีครับท่านก็เลยพูดสุดารัตน์หลังจากที่ออกมาโพสต์นะเนี่ยตั้งโจรไปช่วยโจรเนี่ยไปจับโจรอะไรประมาณนี้มาฟอกขาวให้โจรอย่าลวงหลอกประชาชนนะคะเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยก็ เออสแกมเมอร์เขย่าไทยสุดารัตน์เตือนเข้มรัฐบาลเร่งปราบโจรข้ามชาติก่อนจะสายไปกว่านี้นะเนี่ยแน่โอกาสทองอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมหลายคนก็โยงว่าเฮ้ยแม่งเอ้ยตั้งโจรจับโจรอะไรประมาณนี้หลังจากนักข่าวไปถามอนุทินอนุทินก็บอกไม่รู้เหมือนกันเขาโพสต์ถึงใครแล้วก็ผมก็มานึกต่อเอาเลยชิบหายแล้วถ้าเกิดสมมติไม่รู้ว่าโพสต์ถึงใครนะเนี่ยคนอื่นก็ไม่รู้แต่นักข่าวก็ไปถามนะครับท่านผู้ชมเป็นไปได้หรือไม่ทำให้เข้าใจได้ว่าอะไรประมาณนี้ แต่ตัวแต่พรรคของเขานี่ก็ไปโหวตอนุทินหมดนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ไอ้ทำผือดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนั้นเนี่ยเมื่อวานหยุดไปหนึ่งวันขออภัยนะครับท่านผู้ชมใจไม่ไหวครับท่านไม่รู้จะพูดอะไรดีโดย add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกเอ่อลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์พูดซ้ำอีกแล้วว่ะ ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเคยทำแล้วเคยเออเคยทำแล้วโดนตีคืนครับท่านสักพักเจนนี่ก็มาทำให้ดูนะเนี่ยตอนไลฟ์ขายของแบรนด์บางแบรนด์ก็โดนคืนเป็นหมื่นชิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม เอามากมายก่ายกองว่ากันไปครับท่าน สแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop ก็ได้ครับท่านมันจะเด้งไปที่ไลน์นะครับท่านผู้ชมปลากระพงทุบครับท่านปลาเห็ดโคนทุบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน ด็อปเปอร์อาหารเสริมนั้นเนี่ยสำหรับนอนไม่หลับนะครับเอ้ยนอนแล้วช่วยให้หลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเป็นอาหารเสริม add ไลน์ตรงนี้ได้ครับท่านปรึกษาเอ้ยมีจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมาอีกครั้งครับผม ก็ เดี๋ยวเมื่อกี้เจอเว้ย เขาบอกห้ามจัดลื่นเริง สามสิบวันหรือปีหนึ่งแล้ววะ เลื่อนไปเลื่อนมาก็อ่านไม่ทันเมื่อกี้ อืม ไม่แน่ใจว่ากี่วันแล้ววะ แต่ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาติดตามต่อไปว่าว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรทั้งเรื่องของยายตัวร้ายกับนายสุดซวยนะครับท่านผู้ชมนายสุดซวยนี้ว่าน่าจะเป็นการจอมพลังครับท่านยายตัวร้ายกับนายจอมพลังโอ้ยมีคนทำมาเป็นโปสเตอร์หนังครับท่านเป็นรูปการจอมพลังแล้วก็ไอ้รักชนกนะครับท่านผู้ชม บ้างก็บอกเนี่ยยกให้เป็นคู่จิ้นหรือไม่โอ้ยอย่าเลยนะครับท่านผู้ชมชิบหายเลยครับท่านแม่มาทีเดียวมา สองสาม ทีนะครับท่านผู้ชมการจอมพลังครับท่านบินมาอย่างดีนะครับท่านผู้ชมปุ๊บครับท่านน็อกมืดนะเนี่ยล่วงสู่ดินกันเลยทีเดียว แหมแล้วแบบนี้ใครจะสร้างห้องน้ำนะเนี่ยไม่มีผมแล้วใครจะไปสร้างห้องน้ำให้ทหารเนี่ยเขาอยู่กันหลายคนนะเนี่ยเฮ้ยทหารเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมใครจะเอาชุดเกราะไปบริจาคใครจะเอาสิ่งของไปให้ทหารนะครับท่านผู้ชมไม่อยู่แล้วนั้นเนี่ยผมจะไอ้ทหารจะอยู่อย่างไรต่อครับท่านส่งผลให้ตอนนี้นะเนี่ยกองทัพออกมานะครับท่านผู้ชมให้เครื่องเริ่มฟิตแล้วอ่ะส่งให้ตอนนี้ครับท่านกองทัพออกมานะครับท่านผู้ชมเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วครับท่านบอกว่าเนี่ยของที่บริจาคมาเนี่ยกองทัพไม่ได้ใช้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกชุดเกราะอะไรประมาณนี้เคยขอครั้งเดียวครับท่านก็คือตอนขอลวดหนามนะครับท่านผู้ชมตอนขอลวดหนามไปได้ทีเดียวครับท่านส่วนอย่างอื่นนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้เว้ยเพราะว่าสเปคของกองทัพนั้นมันมีอยู่แล้วนะเนี่ยเป็นใครเนี่ยเป็นจอมพลังไงไม่ใช่เนี่ยของที่คนธรรมดาเอามาบริจาคเนี่ยมันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับท่านผู้ชม วินไทยสุวารีหรือเปล่าวะ เราตอนนั้นก็โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมแต่ผมอยู่เฉยๆครับท่านไม่ได้ไปลงทัวร์อะไรกับเขานะเนี่ยนั่งมองเหตุการณ์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อืม เออ ไม่ได้นั้นละกันว่ะก็มีการสอบถามนะเนี่ยสิ่งที่ของบริจาคมายังไม่ได้ถึงอืมหนักเลยว่ะ อนุทินเปลี่ยนไปใช้รถประจำตำแหน่งเศรษฐาอิงที่เคยใช้ลงพื้นที่ต่างจังหวัด เท้งอัดอนุทินเนี่ยแก้ปัญหาสแกมเมอร์อ๋อเบาไปช้าไปก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมแม่ไม่จะเบาเออใช่แม่เงยกูลืมตรงนี้ได้ไงวะจะเบาไปช้าไปได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ได้เออเออใช่เราไม่ได้โหวตอนุทินอนุทินมาเพื่อให้ทำงานนะเนี่ยอนุเท้งบอกเราไม่ได้โหวตอนุทินเพื่อให้มาทำงานแต่อย่างใดอนุทินมาไม่ต้องทำงานมาเพื่ออะไรวะ ยุบสภายุบเลยเปล่าวะไม่ยุบอีกสี่เดือนเอาต้องโบสมาลำหอกเลยวะเออนั่นแหละกูก็งงอยู่นะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเนี่ยมึงมีดีลลับกันใช่ไหมเรื่องอะไรวะไอ้สี่สิบสี่สสสี่สิบห้าสสอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงนะครับท่านผู้ชม ไม่อยากไปเสือกเรื่องของพวกนี้ครับท่านโดยตอนนี้เจอแล้วเว้ยเฮ้ยย้อนฟังโฆษกทหารบกนะครับท่านผู้ชม โฆษกทบชี้แจงนะเนี่ยยืนยันไว้เฮ้ยกันเออไม่ใช่เออยืนยันไม่เคยขอรับบริจาคนะครับท่านผู้ชมยันไม่เคยขอรับบริจาคเสื้อเกราะครับท่านชี้ให้มาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีทำไมจ๊ะแม่มันจะมีสเปคของเขานะครับท่านผู้ชมกองทัพครับท่านแล้วผมก็ดูนะเนี่ยเฮ้ยออกมาแบบนี้เหมือนกับกองทัพกระจอกงอกง่อยหรือเปล่าว่างบเขาเยอะนะครับท่านผู้ชมกองทัพก็บอกไว้เฮ้ยเนี่ยเฉพาะตอนไอ้ลวดหนามนั้นครั้งเดียวที่ไม่ทันนะครับท่านผู้ชม เลยขอรับบริจาคไปครับท่านโอ้ย
คือจริงๆเรื่องของบริจาคเนี่ยผม
ถ้าเกิดต้อง แม่ ไอ้นี่ก็ขึ้นมาขัด ย้อนฟังโฆษกอ๋อย้อนฟังโฆษกทหารบกตอบชัดกรณีของบริจาคให้ทหารไม่เคยบอกว่าขาด
แทนจริงๆแล้วเรียนบอกด้วยซ้ำว่าถ้าอะไรที่ที่คิดว่าเราต้องการจริงๆอะนะมันอาจจะเอ่อเราถึงจะจะบอกไปอีกทีหนึ่งซึ่งเรายังไม่
เปิดเสียงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครั้งก่อนโดนไปทีหนึ่งแล้วครับท่านเกิดอะไรบ้างจ๊ะเนี่ยแม่มึงเอ้ยเปิดเสียงนะครับท่านผู้ชมเสียงไปชนกับไปสื่อสื่อหนึ่งครับท่านทีนี้มันก็มาเคลมลิขสิทธิ์ผมนะครับท่านผู้ชม เสียงแค่ไม่ไม่นาน แล้วก็สไตร์ช่องโดนอีกสองครั้งเนี่ยจะโดนปิดช่องนั้นเนี่ยดีว่าไม่ใช่ช่องนี้เป็นช่องที่เอาไว้ใช้ดู YouTube ปกตินะครับท่านผู้ชมอืมไอช่องนี้ก็โหดร้ายว่ะไอ้ จ้างกับแม่ไปก่อนครับท่าน ก็ออกมาเออเออใช่เริ่มมีอันนี้แล้วเออใช่เออ ทนายเดชาครับท่านพี่เดตามจิกกัดอย่างไม่หยุดหย่อนนะเนี่ยโดยไม่ใช่เพิ่งจะมาจิกกัดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเนี่ยก่อนไม่ใช่เออกันจอมพลังเนี่ยมีการ มูลนิธิเขานะเนี่ยทนายเดชาสงสัยว่ามีการถอยเงินถอนเงินสดออกมาใช้หรือไม่มีเพื่อนเขาจะถอนเงินสดออกมาที่อยู่ในเป็นกรรมกุงกรรมการนะเนี่ยเห็นเถียงกับไผ่ลิกอยู่ในรายการนะครับท่านผู้ชมไผ่ลิกก็ยืนยันครับท่านกันจอมพลังนะเนี่ยเอออนุ ธรรมนัสเนี่ยอืม คบได้นะเนี่ยรู้จักกันมานาน แม้แต่กันจอมพลังพลาดอย่างเดียวเลยว่ะอย่างอื่นก็ไม่ลงนะครับท่านผู้ชมพังคาที่ตรงที่ว่าทุกอย่างนะเนี่ยของมูลนิธิถ้าเกิดมีปัญหาอะไรไปมูลนิธิปิดไปแล้วก็จะยกให้กับมูลนิธิของธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมยิ่งวันแถลงยิ่งแล้วเลยครับท่านไอ้ลักษณกไปยืนนะครับท่านผู้ชมแหมเหมือนกับเดธโนตตามมาเก็บวิญญาณเลยครับท่านไม่พอนะเนี่ยสักพักยมบาลมาอีกนะครับท่านผู้ชมยมบาลตัวลูกพี่เลยครับท่านนวัดอิสระไกรศีลมานะเนี่ยชิบหายวายป่วนไปกันใหญ่นะครับท่านผู้ชมแกอยากถามแกก็ถามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถามแบบต้อนด้วยนะเนี่ยแม่จะได้ผุดเกิดอีกหรือเปล่าวะเนี่ยเหนื่อยท้อเหลือเกินพักแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ขอพักนะเนี่ยอยู่กับลูกอยู่กับเมีย แต่เอาจริงๆว่ะ หลายคนบอกมาประมาณนี้นะเนี่ยถ้ามันลำบากนักมันก็ไม่ต้องทำเมื่ออยู่บ้านนะเนี่ยรัฐบาลเขาเสียภาษีเสียภาษีเนี่ยคนที่เขาฟังนวัดเขาบอกมานะครับท่านผู้ชมแล้วมันใช่หน้าที่อะไรวะเนี่ย ใครๆก็ทำได้เปล่าว่าเขาบอกกันนะครับท่านเนี่ยเฮ้ยเนี่ยพอกูไปอยู่ตรงกลางปัญหาแล้วมีเงินเนี่ยเราก็จะเป็นอะไรวะมีบทบาทนะครับท่านผู้ชมบางคนถามว่าสิบบาทอยากมีบทแบบนี้หรือไม่ผมก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเออฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าฉะนั้นก็ติดตามต่อไปครับท่านสถานการณ์ของกันจอมพลังเป็นอย่างไรมีทั้งคนชอบมีทั้งคนเชียร์มีทั้งคนเกลียดมีทั้งคนไม่ชอบนะครับท่านผู้ชมอืม อืมก็เป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงเอามาแถลงเรียงไขเบื้องต้นครับท่านสรุปสรวนขออภัยวันนี้นะครับท่านผู้ชม จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม